สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ราว ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านปีก่อน โลกกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่นักบรรพชีวินวิทยาเรียกว่า Cambrian Explosion ช่วงเวลาเพียงไม่กี่ล้านปีที่สิ่งมีชีวิตซับซ้อน ระเบิดความหลากหลายออกมาราวกับไฟดอกไม้บนเวทีวิวัฒนาการ จากโลกที่ก่อนหน้านั้นมีเพียงสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ แบบเซลล์เดียว หรือสิ่งมีชีวิตไม่ซับซ้อน กลับกลายเป็นมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยสัตว์หลายรูปแบบ ทั้งสัตว์มีกระดองแข็ง นักล่าตัวโต สัตว์คลานตามพื้นทะเล และสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนอะไรเลยในปัจจุบัน ในท้องทะเลเหล่านั้น ปรากฏสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ ถึงกับงงงวยในรูปร่างของมัน Opabinia สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กยาวประมาณ เจ็ด เซนติเมตร แต่กลับโดดเด่นด้วยดวงตาถึง ห้า ดวง และงวงยาวคล้ายแขนที่ปลายมีครีมสำหรับหนีบเหยื่อ ทะเลในยุคแคมเบรียนไม่ใช่สถานที่สงบเงียบอย่างที่บางคนจินตนาการ แต่มันคือสนามรบแห่งวิวัฒนาการ ที่เต็มไปด้วยการไล่ล่าและการเอาชีวิตรอด พื้นทะเลปกคลุมไปด้วยโคลนละเอียดและซากพืชซากสัตว์ที่ตกลงมาเป็นอาหารให้สิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ขณะเดียวกันก็มีนักล่าขนาดยักษ์อย่างอะโนมาโลคาริสคอยซุ่มโจมตี สิ่งมีชีวิตที่ไม่ปรับตัวให้เร็วพอก็มีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นอาหาร ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ Opabinia ได้พัฒนารูปร่างและพฤติกรรมที่แตกต่างจากสัตว์ร่วมยุคอื่น ๆ เพื่อให้มันอยู่รอดได้ งวงยาวด้านหน้าช่วยให้มันสอดเข้าไปในโพรงหรือรอยแยก เพื่อดึงเหยื่อออกมาโดยไม่ต้องเสี่ยงเข้าใกล้ปากของนักล่า และการมีดวงตาถึง ห้า ดวงทำให้มันตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบตัวได้แทบทุกทิศทาง Opabinia อาศัยอยู่ในทะเลน้ำตื้นที่อุดมไปด้วยแพลงก์ตอนและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก พื้นที่เหล่านี้มีแสงแดดส่องถึง และมีกระแสน้ำพัดพาสารอาหารมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เหมาะแก่การหากินของสัตว์ที่ใช้กลยุทธ์หาเหยื่อเร็ว หนีเร็ว เช่นมัน
ถ้าจะมีสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวไหน ที่ทำให้คนเห็นครั้งแรกแล้วคิดว่า นี่มันมาจากดาวไหน ก็คงหนีไม่พ้น Opabinia เพราะรูปร่างของมันไม่เหมือนสัตว์ชนิดใดที่มีชีวิตอยู่บนโลกในปัจจุบัน ลำตัวของมันมีความยาวราว เจ็ด เซนติเมตร รูปทรงเรียวยาว แบ่งออกเป็นปล้องๆ ประมาณ สิบห้า ปล้อง แต่ละปล้องมีครีบเล็กๆ สองข้าง เรียงซ้อนกันเป็นแถวเหมือนใบพัด ทำให้มันว่ายน้ำได้ด้วยการโบกครีบแบบคลื่นจากหัวไปหาง ลักษณะนี้ทำให้การเคลื่อนที่ของมันดูพลิ้วไหวคล้ายริบบิ้น ส่วนหัวคือสิ่งที่ทำให้ Opabinia เป็นที่จดจำที่สุด มันมีดวงตาถึง ห้า ดวง ตั้งอยู่บนก้านสั้นๆ ที่ยื่นขึ้นมาบนหัว ดวงตาเหล่านี้น่าจะช่วยให้มันมองเห็นได้รอบด้าน ช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหวทั้งจากนักล่าและเหยื่อ ในสภาพแวดล้อมน้ำตื้นที่มีสิ่งกีดขวางเยอะ ด้านหน้าสุดของหัวมีโครงสร้างยาวคล้ายงวงหรือแขนกลที่ยืดหดได้ เรียกว่า proboscis ปลายงวงมีคีมเล็กๆสำหรับหนีบหรือเกี่ยวเหยื่อ ลักษณะนี้ทำให้มันสามารถสอดงวงเข้าไปในโพรง หรือรอยแยกในพื้นทะเล เพื่อดึงสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ออกมาโดยไม่ต้องขยับตัวเข้าไปเสี่ยง ส่วนหางของ Opabinia กว้างและเป็นรูปพัด ช่วยควบคุมทิศทางและเพิ่มความคล่องตัวขณะว่ายน้ำ นักวิจัยบางคนเชื่อว่ามันใช้ครีบด้านข้างในการเคลื่อนที่ช้าๆ ใกล้พื้น แล้วใช้หางพุ่งตัวหนีอย่างรวดเร็วเมื่อต้องการหลบภัย สิ่งที่น่าสนใจคือ ฟอสซิลของมันไม่ได้มีโครงกระดูกแข็ง หรือเกราะป้องกันตัวเหมือนสัตว์โบราณอื่นๆ นั่นหมายความว่า Opabinia เป็นสัตว์เนื้ออ่อน ซึ่งหาได้ยากมากที่จะถูกเก็บรักษาในสภาพฟอสซิลได้ชัดเจนขนาดนี้ การที่เรารู้รายละเอียดรูปร่างของมัน จึงเป็นโชคดีจากการค้นพบแหล่งฟอสซิล BurgessShale ในแคนาดา รูปร่างทั้งหมดนี้บ่งบอกชัดว่า Opabinia เป็นผลิตภัณฑ์ของการทดลองทางวิวัฒนาการในยุคที่ธรรมชาติ ยังลองผิดลองถูกกับรูปแบบของสัตว์ซับซ้อน และหลายครั้งก็ได้ผลลัพธ์ที่ดูแปลกเกินคาด
เรื่องราวของ Opabinia เริ่มขึ้นในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อมีการขุดค้นฟอสซิลใน BurgessShale แหล่งฟอสซิลชื่อดังในรัฐบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นทะเลน้ำลึกริมทวีปเมื่อกว่า ห้าร้อยห้า ล้านปีก่อน และมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถเก็บรักษาเนื้อเยื่ออ่อนได้อย่างละเอียด ทำให้สิ่งมีชีวิตเนื้ออ่อนอย่าง Opabinia มีโอกาสรอดจากการสลายตัว และกลายเป็นฟอสซิล ฟอสซิลของมันถูกเก็บรวบรวมโดยชาลส์ ดูลิตเติลวอลคอต นักบรรพชีวินวิทยาชาวอเมริกัน ผู้มีชื่อเสียงจากการค้นพบ BurgessShale ในปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า แต่ในตอนแรก ฟอสซิลเหล่านี้กลับถูกจัดเก็บไว้โดยที่ไม่มีการศึกษาลงลึก เพราะรูปร่างมันดูซับซ้อนและยากต่อการตีความ ต้องรอจนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่แฮร์รี่ บี วิทชิงตัน แห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ได้นำฟอสซิลของ Opabinia มาศึกษาอย่างจริงจัง เขาใช้วิธีส่องกล้องจุลทรรศน์และการวาดภาพประกอบอย่างละเอียด จนสามารถสร้างภาพร่างที่ชัดเจนของมันขึ้นมาได้ และเมื่อภาพถูกนำไปฉายในที่ประชุมวิชาการ บรรดานักวิทยาศาสตร์ที่เห็นครั้งแรก ถึงกับหัวเราะด้วยความตกใจ เพราะรูปร่างมันแปลกเกินกว่าจะเป็นสัตว์ทะเลที่คุ้นเคย ดวงตาห้าดวง งวงยาวปลายคีม และลำตัวเป็นปล้อง วิททิงตันตีพิมพ์ผลการวิจัยในปีเดียวกัน และยืนยันว่า Opabinia เป็นสัตว์เนื้ออ่อนที่ไม่มีโครงกระดูกแข็ง โครงสร้างหลายอย่างของมันไม่เข้าพวกกับสัตว์ในกลุ่มใด ๆ ที่มีอยู่ ทำให้ต้องสร้างหมวดหมู่พิเศษให้สำหรับมันโดยเฉพาะ ความน่าทึ่งอีกอย่างคือ ฟอสซิลของ Opabinia ที่พบส่วนใหญ่อยู่ในสภาพสมบูรณ์จนเห็นแม้แต่รายละเอียดของงวง และคีมเล็กๆ ที่ปลายงวง ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการทำความเข้าใจพฤติกรรมการหาอาหารและการใช้ชีวิตของมัน การค้นพบและการวิเคราะห์ Opabinia กลายเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนของการศึกษาสัตว์ยุคแคมเบรียน เพราะมันตอกย้ำว่าช่วง Cambrian Explosion คือยุคแห่งการทดลองทางวิวัฒนาการ ที่ธรรมชาติสร้างสิ่งมีชีวิตหลากหลายรูปแบบ บางชนิดอยู่รอดและวิวัฒนาการต่อไป แต่บางชนิด เช่น Opabinia ก็สูญพันธุ์ไปโดยไม่มีทายาทหลงเหลือ แม้ Opabinia จะเป็นสัตว์ขนาดเล็กเพียงประมาณ เจ็ด เซนติเมตร แต่รูปร่างประหลาดของมันถูกออกแบบมาอย่างดี เพื่อให้เอาตัวรอดในทะเลยุคแคมเบรียน ซึ่งเต็มไปด้วยทั้งเหยื่อที่น่าล่าและนักล่าที่น่าหวาดกลัว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า Opabinia เป็นนักล่าแบบคอยฉวยโอกาส หรืออาจเป็นผู้เก็บเศษอินทรีย์ งวงยาวด้านหน้าที่ปลายมีคีมเล็กๆ ช่วยให้มันสามารถสอดเข้าไปในโพรงของตะกอนใต้ทะเล ดึงสัตว์ตัวเล็กๆ เช่นหนอนทะเล แพลงก์ตันขนาดใหญ่ หรือซากอินทรีย์ที่กำลังสลายตัวออกมาได้ ดวงตาทั้ง ห้า ดวงของมันไม่เพียงเพิ่มมุมมองที่กว้างขึ้น แต่ยังอาจช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหวในน้ำที่มีเศษตะกอนฟุ้ง ทำให้ Opabinia เห็นเหยื่อหรือผู้ล่าก่อนที่จะสายเกินไป ตำแหน่งตาที่สูงบนหัว ก็ช่วยให้มันสามารถซ่อนตัวในร่องพื้นทะเล แล้วโผล่ตาสอดส่อง โดยที่ลำตัวไม่ถูกเห็น สำหรับการเคลื่อนไหว Opabinia ใช้ครีบเล็กๆ ตามแต่ละปล้องของลำตัวโบกสลับกันเหมือนคลื่น ทำให้มันเลื้อยว่ายไปข้างหน้าได้อย่างนุ่มนวลและควบคุมทิศทางได้แม่นยำ เมื่อต้องการเร่งความเร็ว มันสามารถใช้ครีบหางรูปพัดด้านหลัง ดีดตัวออกไปอย่างรวดเร็ว เพื่อหลบหนีจากนักล่า เช่น อโนมาโลแคริส ซึ่งเป็นนักล่าตัวท็อปในทะเลยุคนั้น แม้จะไม่มีเกราะหรือโครงกระดูกแข็ง แต่ Opabinia ก็มีกลยุทธ์ความอยู่รอด คือการใช้ความคล่องตัวและระยะในการคว้าเหยื่อให้เป็นข้อได้เปรียบ มันอาจไม่ใช่นักล่าที่น่าเกรงขามที่สุด แต่ก็เป็นตัวอย่างของการปรับตัวเฉพาะทางที่ประสบความสำเร็จในยุคนั้น การวิเคราะห์พฤติกรรมของ Opabinia ทำให้เราเห็นภาพว่าสัตว์ยุคแคมเบรียนไม่ได้มีแต่การวิวัฒนาการเพื่อเพิ่มขนาด หรือเกราะป้องกันเท่านั้น แต่ยังมีการพัฒนาอวัยวะพิเศษ เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในช่องทางนิเวศเฉพาะของตัวเอง ในมหาสมุทรยุคแคมเบรียนเมื่อกว่า ห้าร้อยห้า ล้านปีก่อน ระบบนิเวศเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดที่เราแทบไม่เห็นในปัจจุบัน บรรดานักล่าขนาดยักษ์อย่างอโนมาโลคาริส ครองตำแหน่งจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ในขณะที่สัตว์เล็กๆ อย่างหนอนทะเลและแพลงก์ตอนสัตว์ทำหน้าที่เป็นเหยื่อสำคัญ และ Opabinia ก็อยู่ในตำแหน่งผู้ล่าขนาดเล็กถึงกลาง ที่คอยเชื่อมโยงพลังงานจากฐานอาหารขึ้นไปยังระดับสูงกว่า ด้วยขนาดลำตัวเพียง เจ็ด เซนติเมตร Opabinia ไม่สามารถล่าเหยื่อใหญ่ได้ มันจึงมุ่งเป้าไปที่สัตว์ขนาดเล็ก เช่นตัวอ่อนอาร์โทรพอด หนอนโพลีคีต และสิ่งมีชีวิตเนื้ออ่อนที่ซ่อนตัวอยู่ในตะกอนใต้ทะเล งวงยาวพร้อมคีมเล็กที่ปลายงวงทำให้มันสามารถดึงเหยื่อออกมาจากที่ซ่อน โดยไม่ต้องเผชิญหน้าตรงๆ อย่างไรก็ตามความเล็กของมันก็ทำให้ตกเป็นเหยื่อของสัตว์นักล่าอื่นได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นอนุมาโลคาริส ปล้องยักษ์กินเนื้อ หรือสัตว์คลานตามพื้นทะเลที่มีเกราะแข็งและกรงเล็บคม ทำให้ Opabinia ต้องพึ่งพาความคล่องตัว และสายตาที่กว้างเป็นพิเศษในการเอาชีวิตรอด Opabinia ยังอาจมีบทบาทเป็นผู้รีไซเคิลสารอาหารในระบบนิเวศ เนื่องจากมันสามารถเก็บซากอินทรีย์เล็กๆ หรือเศษสัตว์ที่เหลือจากการล่าของนักล่าขนาดใหญ่ การกินซากเหล่านี้ช่วยลดการเน่าเสียในสภาพแวดล้อมน้ำตื้น และหมุนเวียนสารอาหารกลับเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารอีกครั้ง ในภาพรวม Opabinia ไม่ได้เป็นตัวละครหลักของระบบนิเวศแคมเบรียน แต่เป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่สำคัญ มันช่วยควบคุมจำนวนสัตว์เล็กๆ และเป็นแหล่งอาหารให้ผู้ล่าขนาดใหญ่ นี่แสดงให้เห็นว่าการอยู่รอดในโลกโบราณไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการหาช่องว่างในระบบนิเวศ และใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่ หนึ่งในประเด็นที่ทำให้ Opabinia น่าสนใจมากสำหรับนักบรรพชีวินวิทยา คือการหาว่ามันอยู่ตรงไหนในต้นไม้วิวัฒนาการของสัตว์ เพราะรูปร่างของมันมีทั้งลักษณะที่คล้ายสัตว์หลายกลุ่ม และลักษณะเฉพาะที่ไม่มีใครเหมือน Opabinia ถูกจัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตโบราณที่เรียกว่า stem arthropods หรือ arthropod สายก้าน หมายถึงกลุ่มบรรพบุรุษที่อยู่ใกล้เคียงกับสัตว์ขาปล้องในปัจจุบัน เช่น แมลง แมงมุม กุ้ง ปู แต่ยังไม่พัฒนาลักษณะสมบูรณ์แบบเหมือนอาร์โทรพอดสมัยใหม่ ลักษณะบางอย่างที่บ่งชี้ความใกล้ชิดกับอาร์โทรพอดได้แก่ ร่างกายแบ่งเป็นปล้องชัดเจน มีครีบคู่ในแต่ละปล้อง คล้ายกับขาหรือระยางที่ใช้เคลื่อนที่ ส่วนหัวมีอวัยวะพิเศษสำหรับจับเหยื่อ proboscis แต่ Opabinia ก็มีลักษณะเฉพาะที่ไม่พบในสัตว์ขาปล้องปัจจุบัน เช่น การมีดวงตาถึง ห้า ดวง และโครงสร้างงวงยาวที่ยื่นหดได้ ทำให้บางทฤษฎีมองว่ามันอาจเป็นทางตันของวิวัฒนาการ หรือ evolutionary dead end ที่ไม่ได้ให้กำเนิดสัตว์กลุ่มใดต่อมา ฟอสซิลของ Opabinia และสัตว์ร่วมยุคใน BurgessShale เช่น Anomalocaris และ Hallucigenia ช่วยยืนยันว่าในช่วง Cambrian Explosion ธรรมชาติได้ทดลองสร้างรูปร่างและระบบร่างกายหลากหลายแบบมาก บางแบบประสบความสำเร็จ และพัฒนาต่อมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักในปัจจุบัน ขณะที่บางแบบ เช่น Opabinia สูญพันธุ์ไปโดยไม่ทิ้งทายาทใด ๆ ในเชิงวิวัฒนาการ Opabinia จึงเป็นเหมือนหน้าต่างย้อนอดีต ที่ทำให้เราเห็นว่า โลกเคยมีการทดลองในการสร้างสิ่งมีชีวิตที่แปลกตาและหลากหลายเพียงใด และแม้มันจะไม่รอดมาถึงปัจจุบัน แต่มันก็ช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของการกำเนิดสัตว์ซับซ้อนมากขึ้น
ตั้งแต่แฮร์รี่ วิตติงตันเผยแพร่ภาพวาดฟื้นฟูร่างของ Opabinia ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า พร้อมคำบรรยายที่ทำให้ผู้ฟังในการประชุมวิชาการหัวเราะออกมาด้วยความประหลาดใจ มันก็กลายเป็นหนึ่งในไอคอนของยุคแคมเบรียนทันที ด้วยดวงตาห้าดวงและงวงยาวปลายคีมที่ดูไม่เหมือนสัตว์ใดในปัจจุบัน ทำให้ Opabinia ถูกจดจำได้ง่าย และมักถูกใช้เป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตสุดแปลกในโลกยุคโบราณ ในวงการวิทยาศาสตร์ Opabinia ถูกยกเป็นตัวอย่างชั้นเยี่ยมของสิ่งมีชีวิตที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายเชิงกายวิภาคในช่วง Cambrian Explosion มันถูกบรรจุในตำราเรียนวิชาบรรพชีวินวิทยาแทบทุกเล่ม เพื่อสอนถึงความสำคัญของการค้นพบ BurgessShale และการรักษาฟอสซิลเนื้ออ่อนที่หาได้ยาก นอกเหนือจากวงการวิชาการ Opabinia ยังรุกเข้าสู่วัฒนธรรมสมัยใหม่หลายครั้ง ในงานศิลปะและภาพวาดดิจิทัล มันมักถูกวาดให้มีสีสันสดใส เน้นดวงตาห้าดวงและงวงยาวปลายคีม เพื่อขับความแปลก ในวงการเกมและของเล่น Opabinia กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวละครสัตว์ประหลาดในเกมแนวแฟนตาซีและไซไฟ รวมถึงฟิกเกอร์สะสมของนักเล่นสายฟอสซิล ในสื่อสารคดี เช่น First Life with David Attenborough และ Walking with Monsters Opabinia มักได้รับช่วงเวลาพิเศษในการนำเสนอ เพราะรูปร่างของมันดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้ทันที แม้จะสูญพันธุ์ไปกว่า ห้าร้อย ล้านปีแล้ว แต่ภาพลักษณ์ของ Opabinia กลับยังมีชีวิตในจินตนาการของคนยุคปัจจุบัน มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าโลกเคยมีสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายและแปลกตาเพียงใด และว่าวิวัฒนาการไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง หากแต่เต็มไปด้วยเส้นทางแยกย่อยที่บางครั้งก็สิ้นสุดลงอย่างลึกลับ แม้ Opabinia จะมีขนาดเพียงไม่กี่เซนติเมตร และสูญพันธุ์ไปแล้วกว่า ห้าร้อย ล้านปี แต่สิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วนี้กลับมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชีวิตบนโลก
ก่อนการศึกษาจากฟอสซิลใน Burgess Shale นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยังมีภาพที่ค่อนข้างจำกัดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตยุคแคมเบรียน หลายคนเชื่อว่าสัตว์ในยุคนั้นมีรูปร่างและความซับซ้อนใกล้เคียงกับสัตว์ปัจจุบัน แต่ Opabinia กลับมาพลิกสมมุติฐานนั้น ด้วยรูปร่างที่ไม่เข้าพวกกับสิ่งมีชีวิตใดในปัจจุบัน ดวงตาห้าดวง งวงยาวปลายคีม ลำตัวเป็นปล้องพร้อมครีบเล็ก มันแสดงให้เห็นว่าในอดีต โลกเคยเต็มไปด้วยการทดลองทางวิวัฒนาการที่ไม่มีใครคาดคิด ในเชิงวิทยาศาสตร์ Opabinia เป็นหลักฐานของความหลากหลายเชิงกายภาพในช่วง Cambrian Explosion มันช่วยตอกย้ำว่า วิวัฒนาการไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงไปสู่สิ่งมีชีวิตปัจจุบัน แต่เต็มไปด้วยเส้นทางข้างที่บางครั้งก็ประสบความสำเร็จในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนจะดับสูญไปโดยไม่เหลือทายาท Opabinia ยังเป็นตัวอย่างสำคัญที่ผลักดันให้เกิดการตีความฟอสซิลเนื้ออ่อนอย่างจริงจัง เพราะถ้าไม่มีการอนุรักษ์แบบพิเศษใน Burgess Shale เราอาจไม่มีทางรู้ว่ารูปร่างของมันเป็นอย่างไร และอาจพลาดเบาะแสสำคัญเกี่ยวกับการกำเนิดสัตว์ซับซ้อน ในแง่วัฒนธรรม มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความประหลาด และความมหัศจรรย์ในโลกธรรมชาติ ถูกใช้ในงานศิลปะ การศึกษา และสื่อบันเทิง เพื่อดึงดูดให้คนสนใจบรรพชีวินวิทยามากขึ้น ท้ายที่สุด Opabinia เตือนเราให้ตระหนักว่า เรายังรู้น้อยมากเกี่ยวกับชีวิตในอดีต และทุกฟอสซิลที่ถูกค้นพบ อาจซ่อนเรื่องราวที่พลิกความเข้าใจเดิมๆได้เสมอ เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่แม้จะหายไปนานแล้ว แต่ยังทิ้งร่องรอยให้เราศึกษาและทึ่งไปอีกนับศตวรรษ
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ